คนรวยก็รวยจริงๆ คนยากจนแม้จะได้อานิสงส์อยู่บ้างแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มขึ้นน้อยมากๆมากกว่าคนรวยซึ่งขณะนี้มีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นจากในช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
พอถึงตรงนี้เสร็จเนี่ยครับผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยกลับเข้ามาดูตรงนี้ครับว่าในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตมันมีโอกาสอยู่เสมอ แล้วมันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่สุดจะคลาสสิกเลยคือคำพูดอะไรที่ท่านผู้ชมทราบไหมฮะ เขาบอกว่า คนรวย ก็รวยต่อไป คนจนก็จนต่อไป คนอยู่ตรงกลาง แทบจะหาเช้ากินค่ำลำบากชักหน้าไม่ถึงหลังก็จะอยู่ในสภาพนี้ค่อนไปทางที่อาจจะกลายเป็นคนจนก็ได้นะฮะ เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในแต่ละรอบของการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจทั้งสิ้นของโลกใบนี้และล่าสุดเนี่ยก็มีการประเมินตัวเลขออกมาล่าสุดเป็นที่เรียบร้อย บอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ คนรวยก็รวยจริงๆคนยากจนแม้จะได้อานิสงส์อยู่บ้างแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มขึ้นน้อยมากๆมากกว่าคนรวยซึ่งขณะนี้มีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นจากในช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่ทำให้หลายคนเนี่ยก็ต้องมานั่งบอกกันครับว่าเคยมีข้อมูลที่เขาเปรียบเทียบกันใช่ไหมฮะเป็นพีระมิด เป็นพีระมิด คนที่อยู่ข้างบนสุดมีจำนวนน้อยมากแต่ว่ามีเงินความร่ำรวยนี่นะครับโอ้โห ชนิดที่แบบว่าครอบคลุมมากกว่าคนจนๆในขณะที่คนจนๆที่อยู่ฐานล่างโอ้จำนวนคนมากมายเลยแต่ว่าเม็ดเงินความร่ำรวยรวมกันเนี่ยนะครับกลับมีอยู่น้อยนิดสู้กับคนจำนวนไม่กี่คนแต่มีความร่ำรวยมหาศาลคุมกันเอาไว้ ดูภาพพีระมิดและนึกถึงคำที่ผมพูดจะเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น และนี่ก็คือข่าวที่ออกมาครับว่าในที่สุดนี่นะฮะคนกลุ่มล่างสุดเนี่ย ที่ถูกจัดว่าเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้ร่ำรวยมากเขาวัดกันที่ตัวชี้วัดก็คือมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐคือมีเงินไม่เกิน สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเนี่ยนะฮะคนกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นกลุ่มคนกลุ่มคนที่อยู่ระดับตรงล่างๆนี่นะครับอันนี้จะไม่เกี่ยวกับคนที่แบบยากจนข้นแค้นตามเส้นความยากจนของธนาคารโลกนะฮะอันนี้เป็นรายงานที่เขาพูดถึงกรณีของอะไรครับกรณีของคนที่มีความร่ำรวยนะฮะแตกต่างกันตามและระดับ คนร่ำรวยนี่ก็มีรวยสุดรวยสุดๆรวยกลางๆรวยบางๆรวยน้อยๆรวยนิดๆนึกออกไหมฮะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างรวยสุดๆกับรวยนิดๆเนี่ยฮะเขาบอกว่าคนที่มีความร่ำรวยหรือความมั่งคั่งไม่เกินหมื่นดอลลาร์สหรัฐคือไม่เกิน สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเนี่ยนะครับ ทั่วโลกเนี่ยเชื่อไหมฮะมีสัดส่วนของคนกลุ่มนี้ถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือจำนวนคนเนี่ยมีเยอะเลยนะฮะแต่มีความร่ำรวยของแต่ละคนที่ว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนละไม่เกิน สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยนะฮะรวมกันเนี่ยนะฮะความร่ำรวยคนกลุ่มเนี่ยคิดเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนที่รวยสุดๆอยู่ข้างบนพีระมิด เพราะคนที่รวยสุดๆที่เขาคิดว่ามีเงินตั้งแต่หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปหรือประมาณสามสิบเจ็ดล้านบาทเนี่ยนะครับมีจำนวนไม่เยอะฮะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะแต่ความร่ำรวยของเขานี่เทียบได้กับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดโอ้โหครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นข้อมูลจากธนาคารเครดิตสวิส Global Wealth สองพันยี่สิบสอง ที่ออกมาเนี่ยก่อนจะเข้ารายการนี้เองเนี่ยเอามาเอาเอาเข้ามาคุยกันเลยเนี่ยนะฮะเอ่อทำไมมันเกิดอย่างนั้นขึ้นได้เพราะมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่ขนาดว่าทุกคนที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า wealth ตั้งแต่มีเงินโทษนะตั้งแต่มีเงินไม่เกินสาม สาม สามแสนเจ็ดกับคนที่มีเงินตั้งแต่สามสิบเจ็ดล้านบาทขึ้นไป นะ พบอย่างนี้แล้วก็ทำให้ยืนยันเลยครับว่านั่นน่ะทำไมรวยถึงได้รวยต่อไปดูสิครับเหตุผลคืออย่างนี้ฮะ คนที่มีเงินตั้งแต่หนึ่งล้านดอลลาร์หรือสามสิบเจ็ดล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะฮะ พบว่าเวลของจำนวนประชากรในกลุ่มนี้มีทั้งหมดหรือความร่ำรวยของคนในกลุ่มนี้มีทั้งหมดสี่ร้อยหกสิบสี่ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เอาให้เอาให้ก็จะง่ายคูณสามสิบเจ็ดเท่ากับคนกลุ่มนี้ที่มีความร่ำรวยตั้งแต่สามสิบเจ็ดล้านบาทขึ้นไปนี่นะฮะ มีมูลค่าความร่ำรวยรวมกัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านล้านบาทย้ำ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านล้านบาทเอาเทียบให้เห็นชัดเท่ากับเท่าไหร่ทราบไหมฮะ เท่ากับตลาดหุ้นไทย เซ็ต Index เนี่ยแปดร้อยห้าสิบห้าตลาดหุ้นไทย เนี่ย อันนี้คือความร่ำรวยของคนที่มีเงินตั้งแต่สามสิบเจ็ดล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับรวมกันนะฮะทั่วโลกเนี่ยนะฮะและออกมาเนี่ยเท่ากับขนาดของตลาดหุ้นไทยแปดร้อยห้าสิบห้าตลาดหุ้นไทย ถามว่าเพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้น มันเป็นความร่ำรวยที่เพิ่มขึ้นจากปีสองพันยี่สิบเนี่ยถึง เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เกิดอะไรขึ้นครับโควิด สิบเก้า เห็นไหมฮะต่อมาครับตัวเลขในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยปรากฏว่ามันก็เพิ่มขึ้นนะฮะถามว่าทำไมคนร่ำรวยในตอนช่วงที่เกิดโควิดถึงได้มีกำลังซื้อความร่ำรวยความมั่งคั่งสูงขนาดนี้ ในช่วงโควิด สิบเก้า ที่เราเราจะพบเห็นช่วงหนึ่งที่ตลาดหุ้นนั้นตื่นตกใจอย่างมากๆถูกไหมฮะแล้วก็เกิดการเทขายลงมามากแต่ก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า มีการสะสมความร่ำรวยมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะแล้วเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำกับพิมพ์ดอลลาร์และพอเข้าช่วงโควิด เศรษฐกิจตก แบงก์ชาติหลายแห่งทำยังไงฮะแบงก์ชาติที่มีทรงอิทธิพลของโลกทำไงฮะ กดดอกเบี้ยต่ำ ปั๊มดอลลาร์เข้าเห็นไหมฮะมันกลายเป็นช่วงที่ต่อเนื่องทั้งช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำปั๊มดอลลาร์เข้ามาถึงช่วงของโควิดก็เลยทำให้มีเงินถูกในระบบของการเงินในช่วงโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นทำให้มีบรรดาพวกเศรษฐีที่คอยที่จะหาผลตอบแทนจากการลงทุนผ่านช่องทางตลาดทุนทั่วทุกมุมโลกอาศัยช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมาจากอะไรฮะดอกเบี้ยต่ำ ดอลลาร์ถูกเงินถูกๆทั่วโลก ลงทุนและผลตอบแทนพุ่งสูง นี่คือเหตุผลครับ ในขณะที่วิกฤตตรงนี้ก็ทำให้คนหลายคนที่เป็นไงฮะ ไม่ได้อยู่ในวงการลงทุนเลย หาเช้ากินค่ำพลอยเจ็บช้ำและถูกกระแทกเจ็บปวดกับภาวะเศรษฐกิจที่ทำมาค้าขายไม่ได้เห็นภาพชัดไหมฮะและต่อให้บางคนที่อยู่ในช่องทางการลงทุนด้วยแต่ว่าไม่มีหน้าตักมากพอและก็เคลื่อนไหวเงินทุนไม่ทันก็ไม่สามารถทำมูลค่าความมั่งคั่งหรือความร่ำรวยนั้นไต่สูงขึ้นไปเหมือนกลุ่มคนกลุ่มคนรวยที่สามารถทำได้เร็วและแรงในช่วงเวลาที่เกิดโควิด สิบเก้า เพราะตอนนั้นดอกเบี้ยถูก พิมพ์เงินเยอะ เห็นไหมฮะ และสิ่งที่โปรดต่อไปรายงานชุดนี้เวลาเขาทำเวลเขาจะดูด้วยนะว่าคนรวยในซีกไหนภูมิภาคไหนที่เพิ่มขึ้นอันไหนทรงตัวไหนลดลดลงปรากฏว่ากลุ่มประชากรที่รวยขึ้นมากที่สุด คือ อเมริกาเหนือครับแคนาดากับอเมริกา ก็ไม่ปฏิเสธแล้วครับเพราะว่าตลาดทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นั่น มหาเศรษฐีที่มีจำนวนมากที่สุดในโลกก็อยู่ที่นั่น เมืองที่เศรษฐีส่วนใหญ่จะอยู่ที่มากที่สุดในโลกก็อยู่ในอเมริกาเหนือทั้งนั้นนะครับ ประชากรที่มีรวยขึ้นเยอะที่สุดในในอเมริกาเหนือตามผลสำรวจของธนาคารเครดิตสวิสเกี่ยวกับ Global Wealth Report เนี่ยนะครับก็คือแคนาดากับสหรัฐมีเศรษฐีเนี่ยนะฮะรวยเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ซีกไหนของโลกที่รวยเพิ่มขึ้นน้อยที่สุดก็คือเอเชียแปซิฟิกเพิ่มแค่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยนี่คือความแตกต่างของความร่ำรวยนะฮะต่อมาครับทีนี้มีประเทศก็ต้องมาดูว่าและประเทศไหนล่ะที่ความร่ำรวยเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ประเทศเนี่ยนะครับ เขาก็จะมาดูกันแล้วเขาก็จะวัดตรงไหนทราบไหมฮะ ประเทศที่มีความมั่งคั่งความร่ำรวยเฉลี่ยต่อหัว เรียกว่า wealth ต่อจำนวนประชากร ปกติที่เวลาเราวัดทั่วไปคืออะไรฮะ นึกออกไหม รายได้เฉลี่ยประชากรต่อหัวถูกไหมฮะ จี ดี พี per capita อันนี้คือวัดภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะจนจะรวยในแต่ละประเทศอันนี้วัดภาพรวมแต่ถ้าอันนี้วัดแบบเจาะ เจาะเข้าไปแค่เฉพาะคนรวยเราจะเรียกว่าวัดความร่ำรวยต่อประชากรสูงสุดปรากฏว่าสวิตเซอร์แลนด์ครับสวิตเซอร์แลนด์นำมาอันดับหนึ่งเลยนะฮะมีประมาณ หกแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อคน พูดง่ายๆฮะ คนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะฮะมีความร่ำรวยเฉลี่ยต่อคนนะคนหนึ่งนะ ยี่สิบห้าจุดแปด ล้านบาทต่อคนนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ยน่าไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะ ต่อมาครับ ไปดูอย่างเช่นออสเตรเลีย ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของรายงานชิ้นนี้ปรากฏว่าประเทศที่อยู่ตรงกับค่าเฉลี่ยของรายงานชิ้นนี้เลยนะครับก็คือประเทศออสเตรเลียครับเศรษฐีที่นั่นจะมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวเศรษฐีเนี่ยประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อคนหรือประมาณ สิบจุดหนึ่ง ล้านบาทต่อคน แต่เยอะที่สุดคือสวิตเซอร์แลนด์ครับคนละ ยี่สิบห้าจุดแปด ล้านบาทต่อคนนะครับและนี่เขายังแบ่งต่อไปอีกนี่นะฮะบอกว่าเนี่ยถ้าแบ่งออกมาเป็นประชากรวัยผู้ใหญ่นะครับโอ้โห ก็จะแบ่งออกเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงออกมาตามมูลค่าของความร่ำรวยที่แตกต่างกันเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นคนที่มีความร่ำรวยเนี่ยนะครับหรือว่ารายได้เนี่ยนะครับประมาณแถวๆ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท เสมอตัวตรงนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะฮะ ครับดูจากรายงานทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเลยทำให้เห็นเลยนะครับว่า เศรษฐีเงินล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นคนที่เป็นเศรษฐีเชื้อสายอเมริกันทั้งหมดมากที่สุดในโลกครับคือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามต่อมาด้วยเศรษฐีจีนจะมีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และตามต่อมาด้วยอันดับที่ สาม สี่ ห้า ก็คือเศรษฐีญี่ปุ่นอังกฤษและฝรั่งเศสจะมีอยู่ประมาณแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับอันนี้คือสัดส่วนนะฮะทีนี้ถ้าถามว่าถ้าเป็นจำนวนทีนี้มาดูเป็นจำนวนจำนวนก็จะพบว่าเศรษฐีในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีถึง ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านคน จากประชากรทั้งหมดตอนนี้ของอเมริกาจะมีอยู่ประมาณกว่า สามร้อย ล้านคนนะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านคนก็แสดงว่ามากกว่าหนึ่งในสามของประชากรไทยทั้งประเทศอันนี้หมายถึงเทียบกับประชากรประเทศไทยนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ รายงานชุดนี้ยังบอกต่อไปด้วยนะครับว่าจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบหก คือ ห้า ปีอันนี้มันคล่องกันแล้วนะเพราะเราอยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง กลุ่มที่คาดว่าจะมีเศรษฐีเงินล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นสูงสุดเลยคือทวีปแล้วฟังแล้วตกใจแอฟริกาครับ ห้า ปีนะจะมีเศรษฐีเงินล้านเพิ่มขึ้นมากที่สุดคืออยู่ที่แอฟริกาเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยบราซิล หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งที่จะมีจำนวนของเศรษฐีเงินล้านเพิ่มขึ้นน้อยที่สุดใน ห้า ปีตรงนี้คือตั้งแต่ สองสิบเอ็ดถึงสองสิบหกนี่นะฮะ น้อยที่สุดเลยก็คืออเมริกาจะเพิ่มขึ้นแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและในภาพรวมของทั่วโลกนะฮะจะมีจำนวนรายเศรษฐีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบสาม ล้านเป็น แปดสิบแปด ล้านคนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายงานข่าวสารที่ออกมาล่าสุดในวันนี้เลยนะฮะทำให้เราเห็นนะครับว่าเนี่ยความเป็นเศรษฐีเนี่ยนะครับเขาก็มีอะไรที่นะมีรวยมากรวยน้อยส่วนคนที่ไม่ได้เป็นเศรษฐีมีความยากจนข้นแค้นก็จะเหมือนว่า มันก็ไม่รู้จะรวยยังไงนะก็จะเกิดภาวะของการแบบเนี่ย รายได้ก็ไม่เยอะการที่จะยกระดับขึ้นไปมันก็ยากโอกาสเองก็มีน้อยมากๆนะครับ